ครับต้องนำเสนอครับต้องนำเสนอครับวันนี้ผมลงพื้นที่มารีวิวครับทรัพย์สวยๆในเมืองกรุงเทพมหานครรามอินทรานะครับ รั้วที่ท่านเห็นนี้คือหมู่บ้าน MP ตอนนี้ผมอยู่ที่รามอินทรา 77 กรุงเทพมหานครนะครับ ซอยรามอินทรา 77 เข้ามาที่รามอินทรา 77 แยก 2 ที่ดินอยู่ริมคลองนะครับเป็นบ้านสวนที่สวนฮะ ที่ดินเปล่าสวนริมคลองนะครับ751 ตารางวามีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ที่ดินสวนเก่านะครับรามอินทรา 77 แยก 2 มีมะม่วงมะพร้าวกล้วย นะครับ กระท้อนขนุนมะนาวนะครับ เยอะเลยนะครับเป็นร่องสวนเก่าริมคลองครับตรงนี้นะครับ751 ตารางวาครับราคาเบาๆมากครับรามอินทรา 77 แยก 2 ตกวาละ 20,000 บาทท่านที่มองหาที่ดินลักษณะสวนเกษตรอยู่บ้านในเมืองสงบเงียบร่มเย็นใกล้ๆกาญจนาภิเษก8หมู่บ้านเมกะหมู่บ้าน AP นะฮะตรงนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ751 ตารางวาครับบ้านสวนครับที่สวนครับ แปลงนี้เลยครับ ริมคลองครับไม่มีอีกแล้วครับโทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับที่ดินครับ เป็น3โฉนดและแบ่งแยกให้ลูกนะครับโทรหาผมได้เลยมีทางเข้าเป็นพระจำยอมนะครับ จะมีหมุดเสาที่ดินชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้รั้วหลักแดงอยู่ต้นไผ่นะครับ ฝั่งนี้เป็นหมู่บ้านหรูเมกะนะหรือเมคานะฮะเมกะหรือเมคาเรียบวงแหวนกาญจนาภิเษกเราอยู่ด้านหลังเลยนะครับ ท่านต้องเข้ามาฝั่งรามอินทรา 77 แยก 2นะเป็นลักษณะที่ดินสวนเก่านะฮะริมคลองนะครับ รามอินทรา 77 ติดหมู่บ้าน AP นะครับ เหมาะอย่างยิ่งที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับดินไม่ได้ขุดนะครับแปลงนี้ เข้ามาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับมีมะพร้าวมะม่วงกล้วยมะนาวขนุนกระท้อนนะครับปลูกไว้อยู่นะครับ 0986474222 ครับ มีทางเข้าออกมาถึงที่จดพระจำยอม 5 เมตรนะครับ เข้ามาท่านก็จะเห็นบรรยากาศสวนลักษณะนี้มะพร้าวนะครับ มะม่วงนะครับ ร่องสวนนะครับเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยครับมีบ่อน้ำเป็นร่องยกสวนนะครับ ที่ยังไม่ได้ถมนะครับลักษณะที่ดินแบบนี้นะฮะ เข้ามาจากรามอินทรา77 รถไฟฟ้าสายสีชมพูเข้ามาถึงนี้ประมาณสัก 800 เมตร ไม่เกิน 1 กิโลเมตร ราคาถูกมากครับ ตรงนี้ครับ ถูกมากๆเลยร่องสวนมะม่วงกำลังขึ้นดีๆเลยนะฮะท่านมาพัฒนาถมที่เองราคาเบาๆหาไม่ได้แล้วครับ ตารางวาละ 20,000 บาทครับนะฮะ โทรหาผมได้เลย 0986474222 ครับ ขอระวางขอรูปที่ดิน ขอพิกัดต่างๆ ข้อมูลครบๆนะฮะ พร้อมโอนนะฮะโทรหาผมได้เลยครับ ที่ดินแปลงนี้ รามอินทรา 77 กรุงเทพมหานครนะครับ 0986474222 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ